Hello everyone, welcome to PoppyZaa Channel อ่ะตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ PopPyZaa ในเกม Touch เชื่อว่าหลายคนรอดูคลิปนี้อยู่ใช่ไหม Mister Taxi หก ดาวใช่ไหมครับ นะ เดี๋ยวยังไม่ได้setting อะไรเลย <laughs> นะครับ โอเคเอ่อเพลงนี้มีทั้งหมด เก้า turn นะครับ ก็ turn แรกกับ turn ที่ สอง กดง่ายๆ สบายๆ แต่คือผมติดนิสัยกด สอง มือไง ก็ไม่จำเป็นต้องกดตามผมก็ได้นะ มันผมว่าติดติด สอง มือแล้ว คือกดยังไงก็ต้องกด สอง มืออ่ะ มันกดมือเดียวไม่ได้แล้วตอนนี้ <laughs> มันติดแล้วติดจาก Mister Simple มานะครับเอ่อเพลงนี้ turn แรก turn ที่ สอง กดสบายๆนะฮะ turn ที่ สาม turn ที่ ห้า turn ที่ หก แล้วก็ turn สุดท้าย สี่ turn นี้จะมี turn turn วงกลมนะฮะ จุดเด่นของเพลงนี้อยู่ที่โน้ต โน้ตมันหลอกตาเรานะฮะ โน้ตมันหลอกตาเราบ่อยๆ ที่จริงอ่ะมันมันมันไม่กดยาก แต่มันหลอกตาเราทำให้เรานึกถึงว่าเอ้ยนี่มันมันอะไรเนี่ยแม่งมาเป็นวงกลม circle เลยแม่งกดอะไรของมันวะแม่งมึนหมดแล้วกดยังไง กดไม่ถูกแม่งตาไปแล้วมึนนะฮะ turn ที่สามนะครับจะกดง่าย turn ที่สามจะกดอ่าลูกศรขึ้นกับลูกศรซ้ายนะครับแล้วก็ลูกศรขึ้นกับลูกศรขวากดพร้อมกันนะลูกศรขึ้นลูกศรซ้ายลูกศรขึ้นกับลูกศรขวาเอ่ออย่างข้างละสามจะมาชุดละสามตลอดนะครับอันนี้ turn ที่สามจะง่ายกดแค่นี้เองนะครับ turn ที่สี่ turn ที่สี่เนี่ยจะกวนนิดนึง turn ที่สี่จะเหมือน turn ที่สองแต่ว่ามันจะใส่เข้าไปก็คือโน้ต wave อ่ะมันจะมีโน้ตธรรมดาเริ่มต้นพร้อมกับโน้ต wave เพราะฉะนั้นมันจะยากขึ้นนิดนึงเป็นเพลงแรกด้วยที่มีอย่างนี้ตอนแรกผมเล่นแม่งก็อะไรวะเนี่ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอมึนหมดเลยนะครับก็ลองกดดูมันจังหวะมันเป๊ะๆอยู่แล้วจังหวะตัว wave มันก็เป๊ะๆนะคะไม่ไม่ยากไม่ยากฝึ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 ก practice practice make your behave โอเคอ่า turn ที่สามไปแล้วสี่ไปแล้วห้าห้าคล้ายๆ turn ที่สามแต่มีโน้ต wave เข้ามาเพิ่มก็คือกดลูกศรซ้ายซ้ายขึ้นขวาขึ้นกดเหมือนเดิมเลยเพียงแต่ว่าโน้ต wave คั่นตรงกลางเอ้ยโน้ต wave ไม่ได้คั่นตรงกลางโน้ต wave กดพร้อมกันกดพร้อมกับชุดทีละสามทีละสามนะครับอันนี้คือชุดห้านะครับก็ดูคลิปก็อาจจะต้องเอ้ยอันไหน turn ที่สี่ turn ที่ห้าเอ้ยกลับมาดู turn ที่หก turn ก็กลับกลับมาดูนะฮะต่อไป turn ที่หก turn ที่หกก็จะแรกๆมันจะมาแบบ soft ๆนะฮะแล้วมันจะมีสัญลักษณ์ตัวหนึ่งเป็นตัวเตือนอันนี้ผมผมตั้งให้นะที่เป็นตัวเตือนว่าโน้ตโน้ต circle จะมาไอ้โน้ตวงกลมเนี่ยจะมาคือไอ้ตัวโน้ตที่มันกดลูกศรซ้ายขวาพร้อมกันอะแล้วมันโน้ตมันวางเป็นวงกลมอะวางมันวางเป็นรอบๆอะที่กดซ้ายขวาพร้อมกันอะแล้วก็จะมี wave ลงมาอันนั้นคือเป็นเครื่องหมายเตือนว่าคุณจะต้องกดโน้ต circle อ่าคล้ายๆ Mister Simple อะมาคู่มาคู่ ลูกศรซ้ายซ้ายขึ้น ซ้ายกับขึ้น เสร็จแล้วก็ต้องกดซ้ายลงนะแล้วพอมันมาอีกทางนึงก็คือขวาขึ้นแล้วก็กดขวาลงนะฮะเป็นสองสองเช่นซ้ายขึ้นซ้ายขึ้นขวาลงขวาขึ้นขวาขึ้นเอ้ยซ้ายขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายลงขวาขึ้นขวาขึ้นขวาลงกดอย่างนี้กดสลับกันอย่างนี้ซ้ายขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายลงขวาขึ้นขวาขึ้นขวาลงนะฮะ เออที่ผมพูดนี่ไม่ได้ไม่ได้กดที่ตัวนะกดคู่นะกดคู่นะโอเค อันนั้นคือ turn ที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแม่งพูดเองก็ลืมเองนะเจ็ด เจ็ดเจ็ดนี่อ่า มันเหมือนไม่มีอะไรนะแต่ว่ามันมีมันมีก็คือโน้ต wave ทุกโน้ต wave เนี่ยจะมาพร้อมกับโน้ต คลิกธรรมดาซ้ายขวาทุกครั้งถ้าเห็นโน้ต wave เมื่อไหร่เอ๊ะถ้าเห็นโน้ตคลิกธรรมดาลูกลูกศรอะซ้ายขวาที่ให้กดพร้อมกันเมื่อไหร่นั่นคือคุณต้องกดโน้ต wave ด้วยนะครับ อันนั้นคือ turn ที่เจ็ดจุดเด่นของ turn ที่เจ็ดอยู่ตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้น อาจจะมึนๆก็เดี๋ยวลองดูคลิปกันนะฮะเพราะว่าอาจจะต้องแบบ slow slow หน่อยนะเพราะว่ามันมันกดมันต้องกดพร้อมกันอะเอาเป็นว่าจำแค่ว่า โน้ต wave กับโน้ตลูกศรซ้ายขวากดพร้อมกันนะฮะใน turn ที่เจ็ด turn ที่แปดสบายๆชิวๆไม่มีอะไร แต่ระวังโน้ต wave ไว้ดีเพราะโน้ต wave มันเร็วนะครับโอเค อืมใครมาเยี่ยมเอ่ย <laughs> อัด intro เฉยๆ <laughs> โอเคโน้ต อ่า wave สุดท้าย wave ที่เก้านะครับ wave ที่เก้าจะเอาไอ้ตัวโน้ตวงกลมอะทั้งสามอันอะ มารวมกันหมดนะฮะโดยที่ อันแรกอะไม่มีรู้สึกอันแรกไม่มีนะไอ้ที่ไอ้ที่ไม่มีตัว wave อะไม่มีนะฮะ ผมถึงบอกว่าให้จำไอ้โน้ตลูกศรซ้ายขวาที่กดพร้อมกันเป็นวงกลมไว้เพราะมันจะเตือนว่าโน้ต wave ไอ้ ขวาขึ้นขวาขึ้นขวาลง ไอ้นั่นน่ะซ้ายขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายลงขวาขึ้นขวาขึ้นขวาลงอันนั้นน่ะมันจะมานะฮะโน้ตที่เก้าไอ้ชุดที่เก้ามันจะอ้าวเห็นชื่อห้องแล้วตกใจ อ้าวไปซะแล้วพิมพ์ไม่ทันหมดเดี๋ยวพูดโอเคโน้ตโน้ตชุดที่เก้ามันจะมีคล้ายๆ Mister Simple นิดนึงที่มันจะมีเฉียงอ่ะอันนั้นอ่ะ กดสองทีแล้วก็กดซ้ายขวานะเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันคล้ายๆ Mister Simple นะฮะมันจะมีความคล้ายอยู่ที่อยู่ที่โน้ตชุดเก้านะครับแล้วก็กลับมาที่เหมือนชุดสี่เหมือนเดิม ในตอนจบ นะครับ โอเค อ่า ผมเล่นอะ ไม่ต้องตามผมนะคือ step ผมเนี่ยเวลาผมเล่นเจอโน้ต wave เนี่ยมือขวาถ้ามีโน้ต wave มือขวาจะกด wave มือซ้ายจะกดลูกศรแต่ว่าเพลงนี้แม่งโน้ต wave กับโน้ตลูกศรแม่งมาพร้อมกันผมก็เลย เน้นไปที่มือซ้ายมากกว่านะฮะก็ จะลองกดแบบผมก็ได้เพราะว่ามันมันมันติดอย่างหนึ่งก็คือเวลาเรากดเรากดลูกศรมือซ้ายแล้วเนี่ยมันจะติดก็คือกดมือซ้ายต่อ มันจะเป็นโลกโลกหนึ่งของเพลงนี้เลยสำหรับผมนะโอเคเราก็ไปรับชมกันนะครับ <laughs>